หยุดแล้วค่ะ ขอให้พี่น้องทุกท่านกลับมาโดยสวัสดิภาพค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอยซังครับ วันนี้ก็มาพูดคุย กันอีกเช่นเคยครับ วันนี้ก็มีประเด็น นะครับ อย่าง ข้างต้นคลิปนะครับ เกี่ยวกับนักร้องดังเนาะ นักร้องหมอลำ ดังนะครับ ก็คือ คุณใหม่พัชรีนะครับผม ก็จะมีประเด็นมาพูดเรื่อง หน้าเวทีนะครับ ที่หลายๆท่านก็ได้เห็นคลิป นะครับ กับการ มีแฟนเพลงนะครับ มาขอจับไม้จับมือนะครับ แล้วก็ มาดึงแขนศิลปินนะครับ มาดึงแขนนักร้อง นะครับ ลงไปนะครับ มาเอามือมาป้ายหน้าป้ายตาของศิลปินนะครับผม อันนี้เราจะมา คุย มีลมนะมีลมทุกคน ลมเย็นลมเย็น เราจะมาคุยกันถึงเรื่องว่า สมควรหรือไม่นะครับผมกับการกระทำแบบนั้นนะครับ กับศิลปินไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับ ทุกๆคนนะครับที่อยู่บนเวทีเนาะ มันก็จะมีเรื่องของคนขี้มงขี้เมา นะครับ ที่เข้ามาอยู่หน้าเวทีแล้วก็มา ขอจับไม้จับมือมั่งอะไรบ้างนะฮะแล้วก็มาลวนลามมั่งแล้วก็ว่ากันไปนะแต่วันนี้ประเด็นสำคัญเลยนะครับ มันต้องมองไปอีก ลึกๆเนาะว่าการกระทำแบบนี้เราจะต้องมีการป้องกันอย่างไรบ้างนะครับ ก็คือครั้งหนึ่งเนาะ ที่ผมเคยไปอยู่กับ พี่นางสิริพรอำไพพงษ์เนาะ ผมก็เล่นตลกแสดงตลกช่วงก่อนพี่นางขึ้นนะครับ เสร็จแล้ว ช่วงพี่นางขึ้นมาผมก็ คอยยืนประกบนะยืนคู่ นะครับ ประกบคู่กับพี่นางนะครับ เพื่อจะ คอยดูแลนะครับ เพราะว่าแกเป็นนักร้องผู้หญิงไง นะครับ ไอ้นักร้องชายก็ไม่เท่าไหร่หรอกนักร้องผู้หญิงเนี่ยก็ ต้องคอยระมัดระวังเรื่องของ แฟนเพลงนะครับ แฟนเพลงหรือคนดูเนี่ยมันมาจากหลากหลายนะครับต่างที่เนาะอะไรพอดีมาเจอแบบเนี้ยสนุกสนานกินเหล้าเมายากันมานะฮะดึงไม้ดึงมือเราต้อง นี่เราต้องมีทีมงานนะครับที่เป็นผู้ชายนะคอยไว้ช่วย ผมนี่ยืนประกบข้างๆเลยนะ ยืนคู่ไปด้วยนะแกเดินไปตรงไหนก็ เดินไปตรงนั้นเนาะเวทีเดินซ้ายขวาอยู่ตรงกลางเราก็คอยดูนะครับคอยระมัดระวังคอยระแวดระวัง นะครับเพราะว่า อย่างที่บอกนะมันก็ไม่แน่นอนของพวกนี้เนาะ และอย่างที่ หลายๆท่านเห็นในคลิปนะครับที่ หลังจากที่ การกระทำของคนดูเนาะ นะครับที่ลวนลามนะครับ กับ คุณใหม่นะครับพัชรีนะครับแล้วพอดี คุณใหม่ก็ จบการแสดงเลยนะครับปิดการแสดงนั่นก็จะ อันนี้เราก็มามองอีกมุมหนึ่งเนาะมุมในของ มุมของคนดูนะครับของแฟนเพลงที่ซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าไปดูนะครับก็ เขาก็จะมองว่า ไม่ควรแก้ปัญหาแบบนี้นะอันนี้ผมพูดในตามที่คนที่เขาคอมเมนต์นะครับคนหลายๆคนก็คอมเมนต์นะครับ ก็ไม่ควรแก้ปัญหาแบบนี้โดยที่ อีกหลายๆคนนะครับ น่าจะเกือบทุกคนนะครับที่ซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าไปดูอะไรเงี้ยเขาก็จะ อารมณ์เขาก็แบบเสียดายอะไรเงี้ยเนาะ แต่ว่าพอเนี้ย ปัญหาตรงเนี้ยอย่างที่ผมบอกนะครับ คราวนี้ เราจะมาโทษ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับ มันก็ไม่โอเคนะเพราะว่าอย่างสมมติว่าขี้เหล้าเมายาเงี้ย เพราะว่านิสัยนะยิ่งเป็นศิลปินนักร้องผู้หญิงเนี่ยแล้วขี้เหล้าเมายาเป็นผู้ชายเงี้ยมันก็ผมว่ามันเจอหลายๆคนครับหลายๆพฤติกรรมคนมันไม่เหมือนกันนะครับ ยิ่งกินเหล้าเข้าไปแล้วเนี่ยโหหนักเลยเนาะบางคนเพราะฉะนั้นก็เราก็ต้องมีเจ้าหน้าที่นะครับหรือไม่ก็ แก้ไขปัญหาโดยการที่ สั่งให้เจ้าหน้าที่นะครับ ที่มาดูแลความปลอดภัยนะครับ เราก็รู้นะครับเพราะว่าเราอยู่ตรงจุดนั้นนะฮะศิลปินนะฮะรู้อยู่แล้วนะว่าใครมาจับมือใครมาทำอะไรเรามองเห็นนะฮะเราก้มลงไปเนี่ยหน้าเวทีเงี้ยเราก็รู้นะครับแล้วก็สั่งให้เจ้าหน้าที่เขาเข้ามา จัดการนะครับผมนี่เป็นการ แก้ไขปัญหานะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะก็จะมี กรณีหนึ่งก็คือหลายๆศิลปินก็เคยเจอแบบนี้แล้วก็บางคนก็แก้ไขสถานการณ์ แล้วแต่บางคนนะครับบางคนอาจจะพูดใส่ไมค์นะครับประจานนะครับผมก็มีนะครับประจานต่อหน้านะครับ ประจานใส่ไมค์เลยพูดใส่ไมค์ดังๆอ่ะนะครับให้รู้อะไรเงี้ยก็มีนะครับ แต่ผมเคยเห็นนะบางคนนะอันนี้ผมไม่รู้ว่า มันก็สมควรโดนหรือเปล่านะโดนแบบเอานักร้องเอาไมค์เคาะหัว นะ ผมเคยเห็นคลิป มาก่อนหน้านี้ นะครับ ที่ คนดูเนี่ยไปลวนลามไปแบบไปจับมือไม่ปล่อยบ้างอะไรบ้างนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วนักร้องเขาโมโหเขาก็ไมค์เคาะหัว อันนี้มันเขาก็คงจะโมโหสุดๆนะนะครับเข้าใจได้นะครับผม แต่ภาพที่หลายๆคนเห็นเนาะที่ ต้นคลิปที่ผม ให้ท่านดูนะครับว่า มี คนดูมาดึงมือหรือเอามือจับแก้มอะไรเงี้ยนะครับ ใหม่พัชรีก็เข้าใจแหละว่าเขาไม่พอใจอยู่แล้วนะเพราะว่าเป็นผู้หญิงเนาะเพราะฉะนั้นเราก็ อันนี้เราก็ต้องดูมีเจ้าหน้าที่มีอะไรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเหมือน <coughs> ไอเจ้าหน้าที่อย่างเงี้ยต้องดูแล นะครับ ศิลปินนะครับไม่ว่าจะอยู่ด้านล่างเวทีนะครับอพปรหรือสหหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะเขาก็จะมีหน้าที่ดูแลนะครับแล้วก็บนเวทีเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่ของศิลปินเองนะไม่ว่าจะเป็นคนที่คอยประกบนะครับให้ คอยช่วยถือพวงมาลัยบ้างอะไรบ้างเงี้ยนะก็ คอยดูใกล้ชิดนะครับคนเดียวก็ได้นะคนหรือสองคนนี้แหละ สังเกตว่าแต่ก่อนนะว่าผมเคยที่อยู่กับพี่นางนะผมก็อยู่กันสองคนกับพิธีกร นะครับบางทีก็ตลกสองคนพิธีกรคนก็สามคนมันก็ต้องอยู่อย่างเงี้ยนะครับช่วยเขาช่วยพี่นางหรือช่วยศิลปินนะครับรับพวงมาลัยนู่นนี่นั่นอะไรเอามีกระดาษทิชชู่มี มันหลากหลายรูปแบบนะครับคนดูนะที่อยู่ข้างล่างอ่ะอย่างที่ผมบอกว่า แต่กรณีอย่างที่ใหม่ พัชรีแบบ ตัดปัญหาโดยการแบบ อยู่ๆเลิกเลยอย่างเงี้ยมันแต่ถาม ในมุมของ ของคนดูนะเพราะว่าผมก็มองว่ามันก็ สำหรับคนดูนะอันนี้ผมคิดว่าเขาหลายๆคนเขา ก็คิดแบบว่าโอ้ไม่น่าเลิกเร็วเลยอะไรเงี้ยอุตส่าห์ซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาดูแบบ เกิดเหตุการณ์แค่นี้อะไรเงี้ยเลิกเลยอะไรเงี้ยก็ น่าจะแก้ไขปัญหาตรงอื่นก่อนไหมอะไรเงี้ย หรือ ในการให้เจ้าหน้าที่เข้ามาดูนะครับมา จับตัวจับกุมอะไรก็ว่ากันไปนะหรือไม่ก็ พูดประกาศใส่ไมค์อะไรเงี้ยมันไม่สมควรไม่ควรทำแบบนี้ ให้เกียรติกันบ้างอะไรเงี้ยนะนี่ในมุม นะครับไอ้คนที่ นั่งดูก็อยากดูแบบ เข้าใจนะครับแล้วก็ หลายๆอย่างเนาะเพราะว่านักร้องเนี่ยบางที มันเจอเหตุการณ์แบบนี้แบบเยอะนะผมเท่าที่ผมเคยดูคลิปนะ เยอะนะครับแล้วก็ มันแก้ไม่ได้เนาะเพราะว่าอย่าลืมว่าคนเมาอ่ะขี้เมาอ่ะมันเข้าไปดูเงี้ยยิ่งด้านหน้าเวทีนะเห็นไหมไปรอเต้นเติ้นมั่งอะไรมั่งอ่ะบางคน ก็ดีนะมารยาทดีบางคนก็เต้นแบบไม่ได้สนใจใครนะบางคนก็คอยจ้องจะ จับ ไม้จับมืออะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็ เป็นธรรมดานั่นแหละเราก็เข้าใจได้นะครับแต่สำหรับการแก้ไขปัญหาแบบนี้ผมว่า สำหรับ คนที่เข้าไปดูเนาะเขาก็จะมองว่ามันเร็วเกินอะไรเงี้ยมันเลิกไวเกินอะไรเงี้ย นะครับอ่ะอันนี้เราก็มาพูดกันตามข่าวเนาะในมุมของ ข่าวที่ออกมานะได้ก็เกี่ยวกับ เกิดเหตุการณ์เนาะแต่ว่า มุมทาง ข่าวต่อจากนี้นะครับก็ไม่รู้เขาจะออกข่าวมายังไงเนาะไม่รู้ว่าจะ ออกมาพูดยังไงบ้างอะไรเราก็ต้องรอติดตามเนาะแต่ว่า สิ่งที่สำคัญเลยนะครับการไป ดูศิลปินนะด้านหน้าเวทีนะฮะ สำหรับคนขี้เมานะหรือไม่ก็เพื่อนๆนะเพื่อนที่มาด้วยกันนะก็ต้อง ช่วยกันดูหน่อยนะ ดูเพื่อนๆด้วยเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือศิลปินที่อยู่บนเวทีนะก็ต้องป้องกันระมัดระวังนะโดยมีทีมงานมาดูแลใกล้ๆเนาะมาช่วยดูว่าอันไหนไม่สมมาพาควรหรือว่าจับมือนานเกินไปหรืออะไรแบบบางทีมันก็จะมีคนกวนนะกวนๆอย่างเงี้ยจะให้รางวัลให้ทิปเงี้ยบางทีก็ไม่ให้อะไรเงี้ยเนาะ มันก็มีนะคนแบบนี้มัน อย่างว่ามันสารพัด ที่จะเจอนั่นแหละศิลปินนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่า มัน ต้องผ่านอะไรแบบนี้อีกนานเท่าไหร่เนาะจนกว่าเราจะ เลิกนะครับเลิกจากการเป็นศิลปินนะครับ โอ้ยโอ้ยขออภัย มือไปโดน อ่ะโอเค มือไปโดนขาตั้งกล้องอ่ะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้นะครับ เป็นคลิปไม่ได้ยาวมาก แล้วก็มาพูดคุยนะครับ ก็คิดถึง FC นะขอบคุณ FC อีกครั้งหนึ่งนะที่ให้เกียรติรับชมนะครับ คลิปของบอยสั่งนะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆ นานานะพอดีมีประเด็นอะไรก็จะหยิบมาพูดมาคุยให้กับ FC ได้ฟังกันนะครับผม โอเค โชคดีมีเงินใช้ครับ คลิปหน้าพบกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ